สบายดีพี่น้อง
โอ้ยสบายดีพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ปอยเอื่อยบ่
บอกมันว่ามึงก็ไปงานมึงก็หาซื้อกระเป๋ามาแน่วะ อันนี้ออกงานกับกระเป๋าเพิ่น
เออมันซื้อใหม่บ่ซื้อใหม่คือคุณยายหายเลย
บ่ซื้อเองมันวะ
ลายไปได้นั่น
จาก
อีเอ้ยกระเป๋าก็มันคือมึงแท้
กระเป๋าคือนู้นเลยนะท่านว่าค่ะ
เอามาเบิ่งด้วย ยายมาเบิ่งเด้อกระเป๋ามันน่ะ อุ้ยมันน่ะเฮ้ยกระเป๋ามันน่ะจะแม่มันคือกับผู้เจ้ามัน
ซื้อเองมาอีกแล้วคุณยายซื้อ
ปักซองนั่นแหละคุณยายซื้อให้ขอบคุณ
เออคุณยายซื้อให้เท่าไหร่นี่เลย
มาให้พายไปมือแรง
แสนสาว
มุมแรง
200
ไปแล้วก็มา
ใช่จ้ะ
แล้วก็คืน
ไป
ปลาดำเผากินข้าวเขาสิไปบุญ
อีเมลเราบอกไป
ไปก็ไปได้จึงบ่ไปยังว่ามื้อนี้
ขุดพระอีเมล
วันหยังวันพุธบ่
จึงจะแม่นอนเบิ่งนั่ง
โอ้
นี่อันเดียวเดียวถือว่าเลิกนะ
มาปอกไข่เอ้ยมาปอกไข่มา
เลยเอาอันเดียว
ลาไปเมื่อลูก
เอาเมื่อเด้อแค่เอาเมื่อน่ะเด้อ
เรื่องมันเป็นเรื่องไม่มีใคร
มันต้องมีสายพายอยู่แล้วกระเป๋าอันนี้นะ เขาให้หิวอยู่มันหามีตัวพายนะ บอกไข่หนูบอกไข่ด้วนด้วนด้วน
ย่างห้าย่างขอ
ยัดมันย่างหาบอกว่าไฟ
หนูเห็นอันนี้ไหมดูจัง
ก็หันหลังจะกล้องคุณเลย
อ้าวสวยขอบคุณคุณยาย ไว้ใส่ออกงาน
ได้เอาไปหน่อย เกี่ยวไรอันนี้เจ๊
ยายคือบอกไปวันนี้กับข่าวเบอร์ย้อนหลังก็ได้นะเปิดให้เบิ่งให้ย้อนหลัง
ดูหาจะถ่ายคลิปเอาไปปั่น ตำมะถั่วทอด ตำมะถั่วต้มไข่พี่น้องเอ้ยพอ
ว่าชอบตำตัวทอดไข่
กับแกงหน่อไม้นี่พอที่แรกว่าสิจงเมียนอัน จะพาขาวมาวัด
ลูกบ่ยินนะมาใส่น้ำห้อนบ่นั่นน่ะใส่น้ำเย็นอีเอื้อย
ในการ
เอาข่าวช่องแข้งได้เด้อ มันเสียอยู่ตัวแสตัวหลุมนะเองถิ่มทงหนึ่ง
บ่
ทงไหนเองเก็บตัวเทิง
เฮ็ดยังอีแหละ
รถเต้นวันสั้น รถเต้นจน ใจเสีย
อีเอื้อย อย่างนี้
แม่ถ่ายคลิปลูก มาดิ
ไปบริคอยว่ากันไปเนี่ยจะไม่ได้เอ้ยงานของเก่า
นะครับเป็นเมื่อบ่คนบ่
มีแต่ที่นี่ได้ไปเรียน ไป บักตัวนี้บักตัวนี้อียูกี้ อีแฮปปี้กับย่างอยู่ไหน มื้อนี้วันยังวันศุกร์โอ้ที่กระเป๋าออกงานก่อนมื้อนี้
ตามกินกันยังปะ
ไข่ต้ม
ง่ายๆเลยพี่น้องเลย
ตำหมักถั่วกินกับไข่ต้มพี่น้อง จะน้องก็จะบอกบ้านขายนะเนาะต้มไข่ก็บ่ว่า
ไข่ต้มบ่ แล้วก็แกงหน่อไม้เตเว่น
ไข่ยังอยู่อีกเลย
ยังอยู่
ข้างจะแน่
แกงหน่อไม้นี่บ่
ให้มันฮ้อน
อ้าว
แบ่งว่าสิเมื่อวัดมื้ออื่นยังพอบ่อยู่
อยู่เพิ่นอยู่บุญบ่
แม่นติ ก็ว่าได้ยิน ผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าบ่ได้ใส่บาตรมื้ออื่น หาบ้านน้อยน่ะมีได้
แม่น มามีนั่นได้บะ
จักอันเนี้ยพ่อมาแต่ทางใดน่ะจุมีเมชอน
เอออันบ้านน้องแต่นี้
เออ ว่าชื่อขนมมาไหว้ใส่บาตรมื้ออื่นว่าซะ
โดย
แค่อย่างด้วย ขอบคุณคุณยายมากๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเนาะ
เอาอย่างไง
เพิ่นมา หา ฮอดเฮือนเลย
มาไวมาไวเนาะโอ้ยคุณยายนี่
โดย
เพิ่นฟ้าวเด้
เพิ่น
ปฏิภาไปอัน
ว่าสิพาไปเที่ยวงานอยู่ถ้ามันทำอะไรอยู่วะบ่พาเราลงไปเฮือนหินเลยบ่ไปมาทางนั้นบ่วะ เพิ่นย่านอันทางมันขี้ร้ายคุณคิดเพิ่นเต้นมาเบิดมือแล้ว อย่าบนมือไง เต้นอะไรได้แบบ
ทางอยู่ไส
ทางบนบ้านดูแป๊ด
เออ
โอ้ยว่ะนักอะไรนักมาเข้าไปอีก
เอาปรุงปลาแดกให้อาดู
คันแม่นคนท้องแล้วคลอดค่ารถบ่
กูว่าอีประธานเด็ดข้าวแช่สัก
เห็นเลยเห็นเลย
ขอชิปเถื่อคุณ ทางนั้น คุ้มนะแบบ เลี้ยงกันเลยค่ะ
เป็นคลื่นใหญ่เลย
มีบอลลี ไปคุ้มเลยเป็นคู่
เออ
เป็นคุ้มเลยบักเลิกเพียงหัวเข้าก็มีครับ เอาอยู่โด่งโด่งเต้น
เพิ่นก็ให้ทิป ทุกคนเลย
โอ้ยไม่ซอนมาได้คุณยาย
นี่ก็อุด หนุนหลานพร้อมเนาะ ให้แต่เด็กน้อยบ่ เจ้าได้อยู่ซะ
ได้อยู่ นู่นได้
ได้ป้าก็ได้หนึ่งใบ
ไป
เออ ยินดีกับผู้ได้เนาะ เป็นกำลังใจให้ผู้บ่ได้
แม่ซ้อนมาได้สัก
ยินดีกับผู้ได้เด้อเป็นกำลังใจให้ผู้บ่ได้
อร่อย
คุณยายคุณยายเดินแม่ซ้อนเด้อคุณยาย
ตามไปตามไปยังอยู่บ้านน้องของไผ่อยู่
ไปเลยแล้วป่านนี้
ไปเลยบ่
บ่เพิ่งดอกเราอยู่
มัน ห่อนสมัยก่อน
เออ เราผ่าอยากมา
เพื่อจะฮอดเนาะบ่แม่นสิใกล้ๆเด้วิ เซโน
ถ้าออกทางดำน่ะก็ใช่แล้ว
เออคันฮอดทางดำก็แป๊บเดียวก็เพื่อจะออกฮอดแหละ
โอ้ย ทางบ้านทางมาหลุด
ก็ขึ้นไปก็สิพุ่นแหล้วเนาะสอดชีวิไลแล้วก็ขึ้น
เพิ่นเก่งอลีได้คุณยาย
น้องนกเขียน
แหล้ว
ท่าเต้นบักให้แห้งได้กัน
เพิ่นสายบู๊เด้
โอ้จะแม่นเพิ่น เก่งอันนี้วะ
สายลุยเพิ่นสายลุยเพิ่นแข็งแรงเนาะขนาด
แข็งแรง
75ปี
แข็งแรงอันนี้
75ปีเลยเนาะ
หนูว่าผู้ไป
ยังแข็งแรง
ไปห้าผู้ชิ้นกันยังว่าอู้ยตับสิตีเนาะ กินข้าวข้าว
อ่า
กินมาเตอร์
กี่ข้าวกี่ข้าว
ไม่แม่เฮ้ยมาเฮ้ยเชียวสีขาว
แม่กินข้าว
กินโลก
เราพาลูกเขากินข้าว
ตอนนี้กินเอียแหละ
เอานานๆทีรวมผ้าขาวขาวรวมเพื่อนต่อแล้วต่อ
มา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 แม่มาแม่
เออบ่ค่อยอยากปะ
สบายดีพี่น้อง
กลับไปก่อนย้อมใส่ย้อมใส่จะมึง
ล่าสุดเกิดขึ้นมาใส่วะ
เกือบเสีย
ย้อมใส่ย้อมใส่
เกือบเสียบ่
ขออยากก็ได้ขอหิวบ้าง
ไม่แหละคำแพง
เอาเฮ้ยมากินข้าวจะมา
สบายดีพี่น้องกินข้าวแรงน้ำกัน
ไปไปยา
ดูหน้ากินมาลูก
พี่น้อง
กินขนมมันแล้วก็กล่องหนึ่งเลยยายซื้อให้ กล่องหนึ่งแล้ว
ล่าสุดขนมนุ่มไปใส่วะ
อยากไปใจบนไป
จากเด้อบ่ฮู้นำ
ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมมายามลูกหลานเนาะ
อายุดีไม่แห้งเด้อคุณยายเอ้ย
มาเยี่ยมมายามมาเห็นหน้า
แล้วนมให้หน่อย
แห้งเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวย
เออ
อันน้อยๆนะพี่แต่ไปเอาอมนี่มันนะมากินแล้วก็ถิ่นี่นะ
ตา ปูทั้งนั้น
แล้วก็มานี่นะกิน
กินข้าวลูกหลา
กินกินนี่นะกิน
แค่ไม่
แกไม่ได้โอ้ยกินกะเพราแซ่บแซ่บไปหลายๆคน
พ่อกระไรเขาเต้นปะค่ะ
บ่มาแต่ไสไหน
เขาบางเขาบาข้อ
เออ
เขาบาตอรี่เขา
มันจะตอบบ่มันจะ
ให้เราตอบ
ลูกหลานเอาค่าตั้ง
ประมาณ10 คน
บ่กิน
ดูหน้ากินข้าวเผานี่
สมัคคีกัน
มีใครอยู่น้ำล่าง
แหม
มาเข้ามามันจะคือสูงลายไหนกุ้ง
มันได้เจ๊ผิดแบบชื่อ
ออกครับ
เพื่อนชื่อหาเจ๊ชื่อมาไม่มาหาพอดีแก
ไม่ไฟป่าวะ
มาพี่เอาขนมอัน
จักไม่ยังซื้อเราซื้อน้ำเมตตา
เอารถนะ
กินแค่อาบน้ำ
โอ้ยไม่ป่าเลย
เดี๋ยวมามันสิขาไป
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
ที่ขันกันได้ไปน้อง
ต้มไข่อีกแล้ว สงสัยกูกินแกงหน่อไม้แล้วกระเพาะกูขืนนะแหนนนะ
บ่ค่อยหิว แม่นมันไอเละมึงอยากกินไร
อืม
อาบน้ำก่อนค่ะ
มันเห็ดเสียงกูค่ะ
พี่น้องมากินบ่ลอย
ลูกกินเนาะกินของกับเรากินอะไรกับมา
เขากินอยู่ร้านอาหารละแม่
รู้อยู่แพ้
มาแรงกระทาเบิ่งกว่าลูกสาวอีแม่นั่น
อีแม่กับปั้นใด
ไม่ได้ส่วนบ้าแซงน่ะ
บ่ท่านในชวนซ้ำ
ไปเพิ่งไม่ได้ไปคุณบ่ลอยเผื่อมัน
เอา
อ้าว
เตรียม
เออคือบอกไปเสียผู้บ่าวเฮ้ย
อยาก นี่อยากหัวแต่เมื่อคืนแล้วมาให้ลูกด่านั่นนะอ้าว
บ่ไปเสียบ่
กระดาแล้วกว่าคอมเมนต์กันไปหยุดนะคะอีนี่อย่ามายุ่งกับผัวฉัน
เออ
หยุดค่ะอิสนีหยุดเดี๋ยวนี้
บ่ไปเสียผัวบ่
อืม
สนีฮิ
หาผัวใหม่เหรอ
เออ ลองเพลงนะ
ถ้ามึงอยากได้ผู้ชายคนนี้มึงต้องข้ามศพไปก่อนค่ะชะนีก่อน
ข้ามซบเมียใหญ่กูไปก่อน ถ้าที่ข้ามซบหนูข้ามซบเมียใหญ่หนูไปก่อน
มึงทำตัวเป็นเมียใหญ่ไปโหลด
มันขับไปเอียงว่านางมาแท็ก
ยังเลยนะ
ใช่
หนูเลยอย่าหัวอยู่
ไม่สั่งไม่สั่งแท้ทางว่า
คือเอียงอ่ะ
นี่ไง
จะยำไปใหญ่เล่นตู้
ว่าแล้วก็ยังเสียดายเด้เจหอมหน่ะสิมาเดี๋ยวจะพาไปเสิร์น ประสานดอกละมาในงาน ถ้าเราเสิร์นหนาเวที
อ่ะน้องเช้าล่ะผัวตั้มมาตัวกินข้าวบ่ไปใส่บัตรเนี่ย
ที่แบบนั้นแล้วเออ จะละมันหลายคนผลไว้ว่ากัน
พวกกูหิวกินบ่
อืม อยู่น้ำลูก
แม่อันนั้นใช่
เสิร์นหนาเวทีหมอลำกันแล้วกันเนาะ
เสียดายกูเลยอยากมากเลย
มาลงมือเลย
เขาได้หลายกูออกเลยเดี๋ยวไป
มึงกลับไปเถอะลิ้นจี่
ไม่ได้กูจะได้กูออก
อย่าอยู่นานกูเบื่อขี้หน้ามึง
ไปเที่ยวกรุงเทพนะ
กูไม่คิดว่ามึงจะพูดคำนี้ออกมา
จะนายถามหาแล้ว
ขอบคุณนะครับ
เล็กถามอ่ะ ที่ชวนเขาบ่าวบอยอะไรมาเที่ยวดิ
ขอบคุณครับนาเล็ก
นาเล็กหนูแพ้บุญเด้อ
เขา
ขอบคุณนะนะนะ
ให้ไปดู
มาตำเจบเท่าแก่มึงมาได้ใจดีเนี่ยเอ้ย ว่ามันก็จะเสียบตัวจีนังเกมเลยดำ
กูชีพอิ่ม ทางเข้ม เพื่อนำกินไหนอ่ะ
อันสองมื้อนะละเมื่อยได้เนาะ
เฮ้ยไปเที่ยวกรุงเทพว่าเอาดิเด้อว่างๆไปเด้อ ลงโต พากันเมารถตุไปเที่ยว
อีก3 ปี
ทะเล ทะลงทะเลนะ
เห็นหัวเห็นส่วนเห็นนั่นนี่มันเขาที่เขาทางลงโตก่อน
อืม
ความฝันลูกก็เลยจะไปเที่ยวทะเล
อืมไปเลย กูจะเมารถพาไปเที่ยว
มันจะยากวะอยากถือลอตเตอรี่ก่อนอยากจะพาไป
เมารถไปกับบ่ได้แพงนะ
พอดีแหละมันใหญ่อีก3 ปี
อืม แม่เนาะไปได้ไหมเด้อ รักษาสุขภาพดีๆ
แม่
ดีไม่แห้ง
เดี๋ยวดูได้หมด
เดี๋ยวจะทะรออยู่กรุงเทพ
จ้า
อีแม่นะอยู่ดีไม่แห้งโพด
ทำหาพดว่า
โอ้ย เต้นผู้ชายสิหายังบ่ได้โทษ
ยังเป็นนอกอยู่บ่ใส่สิว่า
โอ้ย
เฮ็ดงานไปนั่งเที่ยวไปนะ
มึงบ่ได้มางานกับสิยากหยัง
มึงกับพาเงินมาโม่ กูก็ใช้อีแม่มาโม่
นี่เด้ออีแม่เอ้ยก็เขาเอ้ยก็เราเด้อนี่คนละหาหลอดไง
อืม
อืมเงินกูก็คิดไว้
มันมาทำ
วันละ 500แม่นี่เกาเหลาเริ่ม5,000กลัวมันอีก5,000เนี่ยเออ
ในใจ
10,000
ไม่ได้10,000
อยากก็มาบอกเลขเขาบาทเนี่ย มันก็ร่ำรวย
สู้หนอคนละตัวได้อยู่
ขายหวยนี่ก็บริจีกับเพื่อนเธอบ่
โอ้ยงวดละเป็น10 ใบ
บ่ ทางบริคอยตำบ่ตำอยู่
มีตามงวดหนึ่งในตู้เย็นหั่นเด้
เออ
ได้8,000 สองใบ
เอาเนี่ยตามมันสีหลอดตอนนี้น่ะ เอาเนี่ยตามมันสีหลอดตอนนี้
อืม
งวดหนึ่งเป็นหาหกใบ10 ใบบ่อยู่อืม
บ่ กี่ใบเดี๋ยวมันก็กี่เดี๋ยวมันเปิด
โอ้ยบ่เหลือ
มากันได้มันก็มักบ่
บ่ได้ใส่
ลาเลยเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้
รอ สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปซื้อนครพนมใบเดียวบ่ถือซะ
าสบายดี
กูตามมาเท่าไรงัวหาศูนย์น่ะ